เรามาทำความรู้จักกับไตกันดีไหมคะ ว่าไตเรามีความสำคัญต่อร่างกายเราอย่างไร มารู้จักค่าไตกันค่ะ อย่างแรกเลย เราต้องรู้ว่าค่าไตเมื่อแพทย์รายงานผลการตรวจเลือด เราจะมักได้ยินบ่อยครั้ง ว่าค่าครีเอตินีน คือค่าไตนั่นเองค่ะ ค่าครีเอตินีนที่สูง จะเป็นตัวบ่งบอกการทำงานไตที่เสื่อมลง ปัจจุบันมีการคำนวณการทำงานของไตที่ละเอียดมากขึ้น และก็เชื่อถือได้มาก มากกว่า นั่นก็คือการคำนวณ จี เอฟ อาร์ หรือบางครั้งเราจะเห็นในใบแพทย์ เขียนไว้ว่า อี จี เอฟ อาร์ ซึ่งการคำนวณค่าดังกล่าว ต้องอาศัยค่าครีเอตินีนในการคำนวณด้วยนะคะ และค่า จี เอฟ อาร์ ที่ลดลง จะบ่งบอกถึงการทำงานของไตที่ลดลงไปในทิศทางเดียวกันนั่นเองค่ะ เมื่อเราอายุมากขึ้น ไตจะมีการเปลี่ยนแปลง ทั้งด้านโครงสร้างและการทำงานโดยรวม โดยไตจะมีขนาดเล็กลง น้ำหนักและปริมาตรก็ลดลง เมื่อลองเปรียบเทียบกับคนหนุ่มสาว ความสามารถ ของหน่วยไตในการกรองของเสียและน้ำ และการกักเก็บโปรตีนเข้าสู่กระแสเลือดก็เลยลดลง เนื่องจากองค์ประกอบของหน่วยไตและเส้นเลือดในหน่วยไตโดยรวมนั้นจะฝ่อลงตามอายุ เริ่มจะมีผังผืดเข้ามาสะสมในหน่วยไต มีการหลั่งสารบางอย่างในร่างกาย รวมทั้งอนุมูลอิสระ และสารกระตุ้นการอักเสบ นั่นเองจึงเป็นสาเหตุของภาวะไตเสื่อมที่มักเกิดขึ้นกับคนสูงวัย วันนี้เราได้รู้จักไตเพิ่มมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ พี่เจี๊ยบหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งได้นะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามกัน พี่เจี๊ยบจะนำคลิปดีๆ กลับมาฝากในครั้งต่อไป ไตดีอายุยืนเจี๊ยบ Better Health สวัสดีค่ะ สุขภาพดีฟื้นฟูร่างกาย เพิ่มเม็ดเลือดขาว บำรุงไต ไปกับพี่เจี๊ยบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลดีๆ ฟรีไปด้วยกันเลยนะคะ